คู่จริงหรือ คู่ลวงโลก บนวันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับ อาจารย์ทำมาให้ดู เพื่อเป็นทางเลือกให้ นะครับ ทำจากหลัก10 3ตัวหลักหน่วย3ตัวนะครับ เดิน12งวดจับคู่ให้ดูไม่รู้คู่จริงหรือคู่ลวงโลกนะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองได้ครับจะเลือกหลัก10หรือหลักหน่วยไปชนกับ กลุ่มที่1ชนกับกลุ่มที่2หรือกลุ่มที่3นะครับ เลือกเอาได้ นี่ เด่น10งวดที่1 902ออก106งวดที่2 013ออก106มา0นะ งวดที่3เด่น891ออก789งวดที่3ก็เด่น902ออก805มา0งวดที่5 679ออก093มา0งวดที่6 679ออก196ก็มา9เห็นไหมครับ งวดที่7 8 9 1ออก519ก็มา1นะ งวดที่8 0 1 3ออก1 1 4 1 1งวดที่9 0 1 3ออก4 1 7มา1หลัก10งวดที่10 2 3 5ออก6 5 2มา5 11 4 5 7ออก8 7 3มา7 12 7 8 0ออก9 0 7มา0 13 0 1 3งวดวันที่16 เมษายน66จะมาหรือไม่ครับ013นะ ไปจับคู่กับหลักหน่วย หลักหน่วยงวดที่1 6 7 8ออก106งวดที่2 4 5 6ออก106งวดที่3 8 9 0ออก789มา9งวดที่4 3 4 5ออก805มา5หลักหน่วย งวดที่5 1 2 3 6 0 9 3 3หลักหน่วยนะงวดที่6 6 7 8ออก196 6หลักหน่วย งวดที่7 8 9 0ออก5 1 9 9หลักหน่วยนะ งวดที่8 9 0 1ออก4 1 1มา1หลักหน่วย งวดที่9 5 6 7ออก4 1 7มา7หลักหน่วย11งวดที่10 1 2 3ออก6 5 2มา2งวดที่11 1 2 3ออก8 7 3มา3งวดที่12 5 6 7ออก9 0 7 7หลักหน่วยงวดที่13 6 7 8จะมาอีกหรือไม่ หลัก10หลักหน่วยคู่นี้จริงหรือลวงโลก เนี่ยอาจารย์สร้างสูตรมาแล้วก็จับมามั่วๆไม่ได้คัดนะครับ นี่แหละถ้าจับคู่จริงหรือกู้หลอกมันก็จะได้ตามนี้นะครับ กู้จริงหรือกู้ลวงโลก16 เมษายน 66ก็จะมี06 07 08 16 17 18 36 37 38นะครับ ระวัง มันจะเป็นกู้จริงหรือคู่ ลวงโลก อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะ กู้จริงหรือกู้ลวง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดีกว่าไม่มี เอาซะเลย ขอให้โชคดีทุกคนครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ